เมื่อวานมาไหมเนี่ยยาย เนี่ยอ๋อ เยอะอยู่
ไม่ได้มาตกปลาเด้อเที่ยวอ่ะ
อืม โอ้ตัวใหญ่
ใหญ่ โอ้ยหนักจังเลยตอนนี้
โอ้โห สองตัวคู่เลย ฝั่งนั้นไม่กินฝั่งนี้กินฝูงเลยเลย
โอ้ยตัวนี้อ้วนใช่ไหม
ใช้เบ็ดตาเดียว
นี่อ้วนใช่
อืมตัวใหญ่เนาะ
เออหนักจังเลย
เมื่อกี้ตัวเล็ก โอ้โห
โอ้ยเต้าไอ้คุณไอ้โต้ไอ้เนี้ย
ตัวใหญ่ ขึ้นมาคู่เลย อืม ฝูงใหญ่เนาะ โดนปุ๊บมาปุ๊บโดนปั๊บเลย โดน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 เออ โดนเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
<laughs>
ไอ้จริงอ่ะ
อืม อืมฝูงใหญ่อ่อยแล้วก็ตก
โอ้ยไปติด
<laughs> ตัวใหญ่อ่ะ
เอาไว้เลยนะ
<laughs> โอ้ ตัวใหญ่
อุ้ยไปติด
โอ้ยมันคันมันโก่งเลยอย่างเมื่อกี้ เออ ตัวใหญ่ๆดีเนาะไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องเมาเรือ นี่มันเป็นบางวันเหรอป้า
บางวันบางวัน
อ๋อ สลิดล้วนๆเลยเนาะ
บางวันก็ไม่กิน
อืม อ๋อเป็นบางวันวันนี้ลมหนาวลงวันแรกด้วยนี่เนาะ ดูนี่ คือผมถ่ายที่แรกก็ได้ปลาตัวเดียวนี่กี่ตัวนะสี่ห้าตัวแป๊บเดียวเอง อืมหวานก่อน อ่อยก่อนเนาะ ถ้าไม่อ่อยนี่มันเข้าไหมป้า อืม
เราอยากจะเข้านะ
อุ้ย โดนโดนโดน อืมดูคันนี่เราจะ <laughs> เออ มาดูใกล้ๆดิ นี่มาดูดิ อืม <laughs> อืมแป๊บเดียวเองเนี่ย อืม อืมอ่อยก่อน เป็นเหยื่ออะไรเนี่ย
มันเคยมา
ไม่ไม่ไม่อันนี้อะไร
ปัง
ขนมปัง อ๋อโอ้ย งัดเอางัดเอาเลย อืม อืม โอ้ยดูครับตัวนี้ตัวใหญ่ อืม เทมั้งยังเนี่ยครับ
เทไปแล้ว
เทไปแล้ว
เทไปกระป๋องแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่ครับกระป๋องไม้ ปลาที่โต๊ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยป้า สี่สิบ อืม นี่นะ โน่นนั่นโอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยอันตรายเนี่ยเหวี่ยงอยู่ใกล้ไม่ได้เนี่ยระวังนะ อืมอืม อือโอ้สองไม้ อือ โอ้ยหลบก่อน
หน้ามาตรงหน้าพอดีไม่เวียงไปข้างนะ
<laughs> โอ้ย
มันไม่เตือนเนี่ย คนดูกับมันเนาะ ตกกับมัน
มันครับ โอ้ยโดนอ่ะ โอ้ตัวใหญ่ อือ อะไรอยู่ฟากนู้นกับฟากนี้ต่างกันนิดเดียวเอง อ๋อขึ้นมาผิวน้ำเลยอ่ะ เยอะด้วยอืม โดน อื้อหือ เห็นแล้วนะหืม โดนอีกแล้ว นี่ก็ตกได้ทั้งวันนะเนี่ยป้าเนาะ เดี๋ยวขึ้น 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 นี่อยู่ข้างกันยังได้ไม่เท่ากันเลยนะ <laughs> อืม
ตัวเล็กนี่
เล็กกับพิษสงเท่ากันนะ นี่นี่เหยื่อ ถ่ายให้พี่น้องทางบ้านเขาดูหน่อย เผื่อใครอยากจะมาตกเนาะ สะพานสร้อยทองคำครับ ค่าหัว คันละสี่สิบบาทแล้วป้าเหรอ อ๋อ มาบ่อยไหมครับ
อาทิตย์เนี่ย
อืม
สองอาทิตย์สามอาทิตย์
มันว่างเนาะ โอ้นี่ฝูงใหญ่เนาะ ท้องกระจกก็มี อือหือ เดี๋ยวผมหลบ อือหือ ครับ ใช้ผ้าจับ ตัวใหญ่ด้วย ถือว่าใหญ่แล้วนี่เนาะ ฝ่ามือ ฝ่ามือเนาะ ตัวไซส์ฝ่ามือ เกินเลย เหยื่อง่ายๆ หว่านข้าวแล้วก็ใช้อะไรเกี่ยวครับ เป็นกุ้งหรือปลา
ปลาเคยก็ได้กุ้งก็ได้
อ๋อ อุ้ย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 จับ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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวทีม เดี๋ยวต้องไปใส่กระติกเก็บไว้หน่อย
โอ้ย มันลืมตัวครับ ขอโทษที
เอาเดี๋ยวทีมตี
กลัว กลัวปลามันจะกระโดดน้ำขาเขี่ยก่อนด้วย ขออนุญาตด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวทีมไม่เดี๋ยวทีมตีไหนอ่ะ
อีกแล้ว อือหือ
ตาตายผาน
อือหือ อ๋อ
ต้องไปใส่กระติกกระทีก่อนเดี๋ยวมันโดนอีก ระหว่างเม็ดกัน
เอ้ย ยกให้ผมหน่อยแป๊บนึง อืม
เต็มกระป๋องเนี่ยไป
เออเดี๋ยวเทก่อน เดี๋ยวก็ออกอีก ป้าเปลี่ยนมุมไปนู่นนะ
เต็มป๋องไปละ
อือหือ
ใส่ติ๊กก่อน
ดู อ๋อ อืม ไอ้ฝั่งนี้ไม่ไม่ค่อยนั่น ฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้น มาปุ๊บ เอาแล้วนู่น อืม อุ้ยก็ตกได้ทั้งวัน โอ้โห
อุ้ยกินไก่เนี่ยอ้าวไก่ลงมีแต่เต้าด้วยนะ
อ๋อ
ปลาเต้า
ตับเต่า
ไก่หลวงลงไปหนึ่งเรื่องเหยียด เดี๋ยวเอาตัดกุ้ง
อืม
เดี๋ยวมันตายก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไก่
เดี๋ยวมันก็ล้นถังกระโดดออกอีก
เอาจมปูนอุ้ยอุ้ย
นี่ตีเหยื่อกุ้งครับ
คุณตัวสวยรุด
ไงหลุดเหรอ เข้าเต็มเลย อือหือ โดนโดน อือ อือ นี่กระป๋องกระป๋องใหม่กระป๋องที่สาม ยืนแป๊บเดียวเอง เอาแล้วฝั่งนู้น อืม อืม
มาเลย
โอ้นู่นเป็นก้อนเลยนู่น อะไรนู่นไอ้เล้งเหรอ
ติดอ่ะ พันกัน เราก็ติด
หืม
เราไปโตตีนนึง ตัวนี้
อืมอ่อยปุ๊บกินปั๊บ หืม จะกินอย่างนี้ถังไม่พอใส่มั้งเนี่ย <laughs> สวย
สวยน้ำน้ำคุณน้ำกิน
ๆอ๋อ ช่วงจังหวะน้ำสีน้ำมันได้เนาะ มัดเป็ดก็สองตา
อ้าวตาเจ๊กเล่นหมาซะแล้ว
อืม
อ้าวลุกไปเลยเลย
อ่าหลุด ฝูงใหญ่เต็กเหลงเข้ามากวน กินไหมครับเต็กเหลงกินไหม
กันหมดไม่ได้
อ๋อ
ปากมันเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว อืม อืมฝูง หลายร้อยตัว กินแล้วนู่นตัวใหญ่มันไม้นู่นก็กิน อือหือ หวานปุ๊บ อือหือ นี่เลยครับ คนตกปลา คันชิงหลิว กับคุณป้าตกอย่างมันเลย เป็นกระติกเลย แป๊บเดียวไม่ถึงวันเนี่ยกระติกไม่พอใส่เงี้ย มันแค่แป๊บเดียวเอง นี่เป็นกระติกที่สาม แป๊บเดียว เหยื่อกุ้ง นี่เป็นเหยื่อออย ของคุณป้าตก
โอ้ยอยู่นี่อ่ะ
ฝูงใหญ่เลย
เอาปากยาไม่นะ
อืมโดนดูครับลงดึงดึงดึง อืม อืมตัวใหญ่ อือหือ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับต้องหลบ อันตราย <laughs> อันตราย อืม ครับผมขอบ อืมขอบคุณมากเลย เดี๋ยวจะไป ให้พี่น้องทางบ้านเขา
เอา
เผื่อใครที่ชื่นชอบเรื่องตกปลา
จับให้แม่น
อืม จับพวกต้องระวังนะคุณป้าบอกว่าต้องระวังจับสลิด เพราะว่า
แข็ง
คนที่แพ้มันมันมันปวดเหมือนผมนี่แหละ
จับรวมๆได้เดี๋ยวมันดีด
อืม ไอ้เสียวไอ้นั่นขาผมไปได้ยังไงตัวที่มันกระโดดออก <laughs> สัญชาตญาณโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ